เออแต่ตรงนี้เย็นจริงๆอ่ะ นี่นะทุกคนเดี๋ยวเราขึ้นไปทีละขั้นนะครับ ไปเดี๋ยวเราไปเที่ยวนำกันครับ หลังจากที่ เราไปที่ปราสาทปู่ศรีสุโธมาเนาะแล้วก็แวะกินข้าวนะครับ
สะพานหลวงตา
แล้วก็มาต่อนะครับผม อ๋ออันนี้เป็นสะพาน
บัวญาณสัมปันโน
อืมอันนี้เป็นโอ้เพิ่นเฮ็ดตั้งแต่วันที่ห้ามีนา สองห้าหกห้าเหรอ นี่เนาะ
โอ้ที่นี่เขาเจ้าเนี่ย หกแปด
เป็นเหมือนสะพานแบบ เป็นเหมือนเขากำลังจะเข้าแบบเป็นวังเป็นอะไรสักอย่างเนาะเป็นสถานที่เพิ่นเนาะ ด้วยสถานที่ที่แบบใหญ่นะครับ เมื่อกี้พากัน ไปเข้าข้างหลังทุกคน
เออมารับ
พากันไปเข้าข้างหลังนะครับ ตอนนี้รถตู้เข้ามาแล้วครับทุกคนเดี๋ยว บ่แมนเด้อบ่เล่น เดี๋ยวเขาต้องขึ้นรถกันนะ เพื่อนครับ นี่ขึ้นรถเขาเดี๋ยวเขากำลังเดิน ทางนี้ครับ โอ้โหใหญ่แฮงนะครับทุกคน นี่ครับเดี๋ยวต้องเดินทำเวลาที่หนึ่งเพราะอากาศร้อนนะครับ นี่คือกำหนดเวลาเปิดปิดนะครับ ในการเยี่ยมชมเจดีย์นะครับ ผมเปิดแปดโมงครึ่งปิด สี่โมงครึ่งนะครับ เดี๋ยวเขาต้อง
สำหรับท่านที่เข้ามาใหม่นะคะ ให้ท่านถอดรองเท้าค่ะ ใต้เต็นท์สีขาวด้านซ้ายมือท่านนะคะใต้เต็นท์สีขาวด้านซ้ายมือเราจะมีชั้นวางรองเท้าให้ค่ะ
มาเท่าตอนรองเท้ากัน
หลังจากนั้นให้ท่านเดินมาลงทะเบียนกับเจ้าหน้าที่ที่จุดลงทะเบียนก่อนขึ้นฝั่งสักการะอาคารพระวิหารและอาคารพระธาตุเจดีย์ค่ะ
ป้าเป็นที่เลิศ
โอเคนะครับ ดูแบบว่าเออเนาะมีมาตรฐานมาตรการอืม
เป็นทางการแฮง
เข้ามาเขาก็จะมาต้องถอดรองเท้าก่อนนะครับ นี่นะครับถอดรองเท้าก่อน ก่อนที่เขาสิเข้าไปเช็คอิน ใหญ่มากเลย
เชิญเลยค่ะ ขอหนึ่งท่านค่ะลงทะเบียนกับเจ้าหน้าที่นะคะ คนเดียวกัน ใช่ค่ะ ห้องน้ำจะมีจุดเดียวอยู่ขวามือพื้นแห้งติดแอร์สะอาดไม่ต้องสวมรองเท้าเข้าไปนะคะ
จ้า
ในการเดินขึ้นกราบอาคารพระวิหารพระธาตุเจดีย์สองอาคารข้างบนเจ้าหน้าที่แนะนำให้เดิน พื้นหินอ่อนสีขาวกับพรมสีเขียวเข้มนะคะ ตรงกลางบันไดร้อนมากอย่าเดินนะคะ
<laughs> ร้อนมากเลยเหรอครับ <laughs> ไปแล้ว
ตรงกลางร้อนมากค่ะอย่าเดินค่ะ
<laughs> ไปแล้ว
ให้เดินด้านข้างนะคะ ตรงกลางร้อนมากอย่าเดินนะคะ
ดีนะครับ พระธรรมวิสุทธิมงคลนะครับ หรือหลวงตามหาบัวญาณสัมปันโนนะครับทุกคน
นะคะร่มอยู่ด้านหลังค่ะ
โอ้โห ถือเป็นภาพที่แบบ สวยมากทุกคน นี่นะครับ แบบบ่เคยมาจักเทื่อทุกคน นี่นะครับ แบบบ่เคยมาจักเทื่อนะครับผม ต้องบอกว่า สวยมาก ให้เดินเขียวเข้มนะครับ ว้าว สวยมากเลยครับ มามาเดินมา แต่ดีเนาะเพิ่นมีร่มมีอะไรด้วยมันก็เลย
น่าเที่ยว
น่าเที่ยวเลยเนาะ <laughs> แต่ว่าตอนนี้แบบ เริ่มเศร้า <laughs> เดินก็ขึ้นมาบ่ไกลมากนะครับ ไม่ถึงกับเหนื่อยนะครับผม จะถึง ตัวนี้จะเป็นพิพิธภัณฑ์นะครับทุกคน โอ้ พื้นสีขาวร้อนอีหลีครับ เหยียบไม่ได้เลย พื้นสีขาวคือร้อนอีหลี เมื่อกี้เผลอไปเหยียบนะครับทุกคน นี่นะครับโอ้ คือสวยมาก พื้นสีขาวคือใหม่เลยอย่าเหยียบ <laughs> นี่นะครับ ตอนนี้เดินขึ้นมา ด้านบนแล้วนะครับ นี่นะครับ ตอนนี้เดินขึ้นมาด้านบนแล้วนะครับ โอ้ สวยงามเนาะ แต่ถ้ามาอากาศเย็นๆน่ะจะ work มากเลย นี่นะครับ อันนี้คือ กำลังจะเดินเข้ามาด้านในแล้วนะครับ
เดี๋ยวเรากลับมารับเธอนะร่ม
ตรงมาจอดรถอยู่ทางนู้นนะครับ เมื่อกี้ โอ้มุมนี้ก็สวยนะ เนาะ นี่นะ เหมาะในการมาถ่ายรูปแมงมุมนี้นะครับ ว้าวโอ้โห
ต้องลงคุณ
เขาเขาเข่าปุ่นเลยเนาะเมื่อกี้เนาะเขาเข่าไปหลังเมื่อกี้ นี่นะครับทุกคนให้เบิ่งบรรยากาศ
สงสัยเจดีย์นี่เพิ่นสิบรรจุอันนั้น
เออ
อัฐิเราติอยู่ในหั้น
คือบ่มีคนเดินไป
บ่มีจั่งใดน่ะดิคนย่างอยู่หั้น
คนออกมาแล้ว
น่ะอยู่หัวคน
เหรอ
มาต้องลงไปทางลงไปทางนั้นล่ะ มันจะมีเขาไปเอาห่มอยู่
เบยคือเดินตามเส้นหรือแบบว่า
แคดดี้เนาะก็ไปเอามา จะได้ไปอยู่เนาะค่ะ
แม่เดี๋ยวมันต้องไปเห็นเลย
ไปบ่ เออว่าไปค่ะโฮมก็
ฉันขออนุญาตเดินไว้นะ
โอ้เย็น เย็นช่วย
นี่นะครับทุกคน นี่ครับเดี๋ยวเราจะเดินไปโอ้เจดีย์นะครับพร้อมกัน เดี๋ยวเราเข้าไปเบิ่งนำกันนะครับว่า จะสวยไหมเนาะนี่ครับ สวยสวยมากนะครับ อันนี้นะครับ ภาพนี้ภาพนี้โคตรสวยอะ นี่นะเพิ่นบอก เป็นอธิธาตุ นี่นะครับตรงนี้เป็นเหมือนภาพแบบ โลหะนะครับที่เป็นแกะแบบนูนนะครับทุกคน ห้ามสัมผัสห้ามขึ้นนะครับทุกคนเบิ่ง นี่นะครับ น่าจะเป็นอันนี้น่าจะเป็นหลวงตามหาบัวนะครับ เหมือนเป็นกำลังกราบ อ่า กราบพระเนาะกราบแล้วก็เป็นเหมือนกิจวัตรนะครับของท่านเนาะ นี่นะครับ เดี๋ยวไปพาเดินรอบๆตรงนี้เบื้องนะครับ